สวัสดีค่ะ หมอปุ้มนะคะ แพทย์หญิงศิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ วันนี้นะคะ หมอจะมาพูดเรื่องรูมาตอยด์ รูมาตอยด์เนี่ยเป็นโรคข้ออักเสบเรื้อรังที่แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป มันเกิดจากมีการอักเสบที่ตรงเยื่อหุ้มข้อ แล้วก็เข้าไปทำลายที่ตัวข้อ ไปทำลายตรงกระดูกอ่อน ไปทำลายเส้นเอ็นที่ยึด คือมันทำลายหมดน่ะ ถ้าปล่อยไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะแบบข้อนั้นผิดรูปเลยค่ะ จะกลายเป็นเหมือนข้อพิกลพิการเป็นภาวะ malformation ข้อผิดรูปหงิกไปเลยมันเป็นภาวะที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเรื่อยๆ ทางการแพทย์เนี่ยศึกษามาอย่างชัดเจนว่าเกิดจากภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยมันไปทำลายที่ข้อ ทุกคนต้องมีภูมิคุ้มกัน ภูมิคุ้มกันเป็นสิ่งที่ดี เชื้อราเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียมาเราต้องมีภูมิคุ้มกันสู้กับมัน แต่สาเหตุใดก็ได้ที่ทำให้ภูมิคุ้มกันนั้นมันเพี้ยน ถ้ามาทำลายที่ตัวข้อของเราก็เรียกว่ารูมาตอยด์ ถ้าทำลายที่อื่นๆๆก็เป็นชื่อโรคอื่นๆ แต่วันนี้หมอจะมาพูดถึงโรครูมาตอยด์เพราะหมอพบเยอะคนไข้รูมาตอยด์มาปรึกษา นะคะ ก็ มันต้องรู้ว่ามันสาเหตุเนี่ยบางครั้งเขาก็บอกว่ากรรมพันธุ์ก็เป็นได้ กรรมพันธุ์นี่ก็พบเยอะ แล้วก็ในผู้หญิงจะพบมากกว่าผู้ชายนะ เพราะว่ามันมีเรื่องฮอร์โมนเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นอัตราส่วนเนี่ยสองต่อหนึ่งเลยผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย อาการนี่มันจะปวดแบบ ปวดบวมแดงร้อนอะคืออักเสบที่ข้อไปหมดเลย ส่วนใหญ่จะเป็นข้อเล็กๆ จะเป็นข้อนิ้วมือข้อนิ้วเท้า แต่ถ้าเป็นมากขึ้นก็มาเป็นข้อศอกมาเป็นข้อไหล่มาเป็นข้อเข่าอะไรเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ ถ้าอาการมากขึ้น แต่ถ้าเกิดน้อยๆนี่ก็จะมักจะเป็นตามพวกข้อเล็กๆมากกว่านะคะ แล้วก็มักเป็นตอนช่วงที่เราไม่ค่อยได้ใช้ข้อ เช่นแบบ ตื่นมาตอนเช้า โอ้โห ทำไมข้อฝืดจังเลยอะพอสักพักค่อยดีขึ้น คือมันจะเป็นช่วงมัน stiffness ข้อมันจะฝืดมันจะแข็งช่วงที่เราไม่ค่อยได้ใช้งานนานๆ หรือบางคนปวดตอนที่นอนหลับอยู่ ปวดตอนที่มันไม่ได้ใช้ข้อเนี่ยจะมีอาการเยอะ อาการหลักๆของมันก็คือการอักเสบของข้อ ปวดบวมแดงร้อน อ่า แล้วก็ฝืดข้อฝืด แต่ก็มีอาการอื่นๆร่วมด้วยนะ เพราะรูมาตอยด์มันเป็น systemic มันไม่ใช่แค่ระบบข้อระบบเดียว มันอาจจะมีอาการอื่นๆร่วมด้วย เช่นแบบ เฮ้ยตาแห้ง อะไรบ้างล่ะตาแห้งปากแห้งเพลียมีไข้ลุมๆตลอดเลย หรือบางคนเป็น rheumatoid nodule เป็นผื่นเป็นเป็นตุ่มรูมาตอยด์ขึ้นมาเลยนะ มันมักจะเป็นตรงแบบ ตรงผิวหนังที่เกิดการเสียดสีเยอะๆอ่ะ เช่น เช่นอะไรนะ ตรงข้อศอกข้อนิ้วมีการเสียดสีจับนู่นจับนี่ปากกา มันจะเป็นนูนตุ่มรูมาตอยด์มาเลย เขาเรียกว่า rheumatoid nodule อ่า พวกนี้ค่ะก็คือเป็นอาการของโรคภูมิทำร้ายตัวเองที่มาทำลายที่ข้อเป็นรูมาตอยด์ ซึ่งเมื่อกี้หมอพูดแล้วว่าสาเหตุก็คือ ยังไม่แน่นอนชัดเจน แต่จากกรรมพันธุ์ก็มีส่วน แล้วก็จากสาเหตุอะไรก็ได้ที่คุณไปทำลายภูมิของตัวเองทำให้ภูมิไม่ balance อ่ะ ภูมิปกติมันต้อง balance กัน แต่นี่ภูมิมันเพี้ยนหนักเลยมาทำลายที่ข้อเรา นั้นสาเหตุที่จะทำลายภูมิคุ้มกันเนี่ยที่หมอจะพูดว่าคุณรักษาทางการแพทย์รักษาไปเลยค่ะ ต้องกินยากดภูมิ ต้องกินยาลดอาการปวดข้อ ลดกินยาลดการอักเสบของเส้นเอ็น นั่นก็คือรักษาตามอาการไป แต่ควรเปลี่ยนพฤติกรรมด้วยค่ะ คุณควรจะปรับภูมิคุณให้มัน balance ขึ้นมา โรครูมาตอยด์จะได้ดีขึ้น บางคนหายได้เลยโดยหยุดยาทางการแพทย์ก็มี โดยที่คุณต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ซึ่งหมอจะพูดว่ามันสัมพันธ์กับอะไรหรอ โรครูมาตอยด์เนี่ยสัมพันธ์กับโรคกลุ่มโรคอ้วนมากๆงั้นคนที่น้ำหนักเยอะ คนที่เป็นโรคอ้วน กลุ่มโรค เอ็น ซี ดี เนี่ย จะมีการศึกษาว่าสัมพันธ์กับรูมาตอยด์อย่างชัดเจน คนที่เป็นทำลายภูมิคุ้มกันกินเหล้าเอย สูบบุหรี่เอย ภูมิคุ้มกันคุณก็เปลี่ยนแปลงไปไม่ balance ในร่างกาย ก็เป็นรูมาตอยด์อย่างชัดเจน งั้นคนก็จะบอกว่าหมอเนี่ยป้าเป็นรูมาตอยด์อยู่แล้วเนี่ยควรปรับเปลี่ยนอะไรบ้างล่ะ หลักๆเลยเนี่ยบอกให้ป้าทำหน่อย list มาหน่อยว่าต้องทำอะไรบ้างเป็นรูมาตอยด์อยู่เนี่ยปวดมากแล้วเนี่ยรักษาทางการแพทย์ก็กินยากดภูมิกินยาแก้ปวดกินอะไรมาหลายปีแล้วอ่ะหมอก็อยากให้รักษาไปค่ะแต่ช่วยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้วยงั้นคุณก็ต้องกินยาอย่างนั้นไปตลอดชีวิตนะคะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมข้อหนึ่งที่หมอหามาให้เลยนะหนึ่งออกกำลังกายค่ะคนที่เป็นรูมาตอยด์มักจะปวดปวดแล้วไม่ค่อยออกกำลังกายคือมันปวดอ่ะโอ้โหเดินก็ปวดทำอะไรก็ไม่ไหวแล้วปวดก็จะไม่ออกกำลังกายเลยซึ่งผิด concept เลยค่ะการเป็นรูมาตอยด์คุณต้องออกกำลังกายแต่ไม่ต้องออกหนักจนแบบโอ้โหกล้ามเนื้อฉีกขาดนะคะออกไปเรื่อยๆจะได้ทำให้กระตุ้นเลือดไหลเวียนขับสารพิษข้อก็ไม่ฝืดไม่ติดคุณลองฝืนอะฝืนเดินเดินเรื่อยๆในหมู่บ้านเดินในลู่วิ่งแต่ไม่ต้องตั้งแรงชัน slope นะคือเดินแบบเรียบแล้วก็เดินช้าๆฝืนปวดนิดนึงอะคราวนี้ข้อจะไม่ยึดต้องออกกำลังกายค่ะการไหลเวียนจะดีขับสารพิษจะดีมาก อันนี้หมอจะให้ความบอกกับทุกคนเลยว่าช่วยออกกำลังกายปวดนะหมอป้าปวดป้าไม่ไหวแล้วป้าช่วยทนหน่อยเท่าที่ทำไหวช่วยออกกำลังกายหน่อยนะคะแล้วออกกำลังกายที่โดนแสงแดดนี่จะดีมากเช้าๆเนี่ยไปเดินโดนแดดบ้างวิตามินดีจะกระตุ้นมากเลยกระตุ้นเรื่องระบบภูมิคุ้มกันมากกระตุ้นเรื่องแคลเซียมในร่างกายดูดซึมก็ดีรูมาตอยด์นี่ข้อผุข้อพังหมดค่ะคุณต้องดูดซึมแคลเซียมให้ได้ดีด้วยนะคะงั้นช่วยออกกำลังกายแล้วโดนแสงแดด อันที่สองพักผ่อนให้เพียงพออันนี้สำคัญมานอนปวดนอนไม่หลับอยู่โอ้โหการซ่อมแซมเซลล์มันช่วงตอนที่นอนหลับค่ะเซลล์จะมีการซ่อมแซมเซลล์นั้นช่วงนอนให้เพียงพอและในเวลาที่สมควรนอนด้วยไม่ใช่กลางคืนตื่นกลางวันหลับไม่ใช่ค่ะช่วงกลางคืนที่ growth hormone หลั่งสี่ทุ่มถึงตีสองเป็นช่วงที่ได้ซ่อมแซมเซลล์ช่วงนอนนอนให้เพียงพอนอนให้ได้ปริมาณที่ดีและคุณภาพที่ดีคือเวลาที่นอนต้อง growth hormone หลั่งเวลาเหมาะสมด้วย ข้อที่สามคืออย่าเครียด เป็นโรคพวกนี้โอ้โหเครียดมากมายฉันชีวิตจะไม่อยากอยู่แล้วปวดมากทรมานมาก เครียดฮอร์โมนเครียดก็ทำลายภูมิคุ้มกัน เรารู้อยู่เราเป็นโรคกับระบบภูมิคุ้มกัน ภูมิคุ้มกันเราไม่ balance เราต้องงดปัจจัยทั้งหมด เรื่องเครียดจะเข้ามาสู่ฉัน ฉันไม่รับ งานอะไรที่ต้องมานั่งเครียดๆคนอื่นไปเคลียร์ฉันไม่เอา ฉันเป็นโรคภูมิทำร้ายตัวเองแล้ว ฉันต้องลดภาวะเครียดนะคะ ข้อที่สี่คือของที่ทำลายภูมิทั้งหมดงดเหล้างดบุหรี่อะไรทั้งหลายที่มันไปทำลายภูมิคุ้มกันที่ยิ่งมั่วกันไปใหญ่ภูมิเรายิ่งไม่ดีอยู่แล้ว ต้องงด ข้อที่ห้าคือคุมน้ำหนัก เพราะเมื่อกี้หมอพูดเลยว่าน้ำหนักที่เยอะคนที่เป็นโรคอ้วนการศึกษาชัดเจนจากต่างประเทศเลยนะว่าสัมพันธ์อย่างชัดเจนกับคนที่เป็นกลุ่มโรครูมาตอยด์พอน้ำหนักคุณเยอะเนี่ยข้อเข่าคุณก็เสียนะข้อเข่าคุณก็ต้องโดนน้ำหนักเป็นตันๆข้ออื่นๆอีกแถมโรคอ้วนเนี่ยทำให้ภูมิคุ้มกันคุณ drop ลงนั้นช่วยลดน้ำหนักนะคะ ข้อต่อไปคือไม่ทำพฤติกรรมที่ทำลายข้อ อันนี้รูมาตอยด์จะ progress เร็วมาก คุณรู้อยู่ว่าข้อคุณจะเสื่อมอยู่แล้ว คุณยังไปนั่งพับเพียบขัดสมาธิกระโดด นั่งยองๆใส่ส้นสูงเดิน อ่า ใช้กินยากดภูมิเอาไม่เอาค่ะ พวกนั้นยิ่งทำลายข้อใหญ่ พฤติกรรมพวกนั้นทำลายข้อช่วยงดเลยนะคะ ไม่ไม่ไม่ทำพวกนั้นข้อเข่ายิ่งเสื่อมข้อต่างๆยิ่งเสื่อมยิ่งคุณไปทำพฤติกรรมพวกนั้นนะคะ แล้วต้องรับแคลเซียมให้เพียงพอ เพราะคนที่เป็นรูมาตอยด์เนี่ยแคลเซียมข้อจะโดนทำลาย ต้องใช้แคลเซียมเข้าไปเสริมสร้างที่ข้อ ต้องกินแคลเซียมอาหารแคลเซียมที่เพียงพออะไรบ้างล่ะงาดำข้าวโอ๊ตคะน้าบรอกโคลีแคลเซียมจากธรรมชาตินะคะเอาให้พอ เพราะว่าเราต้องการแคลเซียมเข้าไปเสริมตามข้อต่างๆนะคะ เพราะข้อเรากระดูกมันทรุดกระดูกมันพรุนหมดแล้ว ถ้าไม่พอก็กินแคลเซียมเสริมที่จากธรรมชาติ อย่าเป็นพวกกลุ่มคาร์บอเนตซิเตตก็ให้เป็น L-threonate นี่ค่ะ แคล L อันนี้ก็ช่วยได้ แต่ถ้าเกิดกินแคลเซียมจากธรรมชาติก็ทานไปเลยค่ะ คิดว่าทานแคลเซียมพอก็ทานนะคะ แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆ ก็ทานแคลเซียมที่สกัดจากข้าวโพดอย่างเงี้ยปลอดภัยสำหรับคนไข้รูมาตอยด์ทานได้นะคะ แล้วก็ช่วยทานวิตามินซีให้เพียงพอ วิตามินซีหมอก็อยากให้จากธรรมชาติอีกนะ เช่นพวกอะไรล่ะฝรั่งมะขามป้อมกีวีมะนาวสวรสพวกนี้ค่ะวิตามินซีทั้งนั้น วิตามินซีเรารู้อยู่แล้วกระตุ้นอะไรคะ กระตุ้น immune เรื่องรูมาตอยด์ภูมิคุ้มกันคุณเพี้ยน กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน คอลลาเจนที่ตามข้อต่างๆ คุณก็จะดีขึ้น นั้นช่วยกินวิตามินซีให้เพียงพอนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสารอาหารทั้งหมดเลยค่ะ ถ้าคุณอยากหายจากรูมาตอยด์ไม่ต้องกินยาทางการแพทย์ตลอดชีวิตเปลี่ยนสารอาหารทั้งหมดที่ต้องงดคืองด processed meat คืออาหารที่แปรรูปเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นเนื้อสัตว์แปรรูปใส่กรอกหมูยอหมูแฮม เบคอนต่างๆ processed meat เนี่ยมีการศึกษาชัดเจนเลยว่าเนื้อแดงที่มามา processed meat ต่างๆ กุนเชียงนั่นแหละค่ะกระตุ้นให้เกิดภูมิเพี้ยนภูมิทำร้ายตัวเองได้ง่ายนะคะแม้แต่ก่อมะเร็งก็เป็นตัวก่อมะเร็งอันดับหนึ่งเลยพวก พวกเขาเรียกว่า processed meat คืออาหารแปรรูปที่เป็นเนื้อแปรรูป ต่อไปงดนมวัวและผลิตภัณฑ์จากวัว พวกนี้ก็กระตุ้นให้เกิดการอักเสบในร่างกาย หมอเคยพูดไปแล้วในแต่ละคลิปเลยค่ะว่านมวัวเป็นยังไงบ้าง เสี่ยงแค่ไหน ร่างกายเกิดการอักเสบแค่ไหน มันคือน้ำเหลืองวัว มันคือเอ่อฮอร์โมนเร่งวัวต่างๆ ซึ่งร่างกายเรากันนี้ภูมิเราเพี้ยนอยู่แล้ว อย่าอัดมันเข้าไปอีกเลยค่ะ งดเลยค่ะ นมวัวผลิตภัณฑ์จากวัว งดไขมันทราน ไขมันทรานพบในไหนคะ มาการีน เบเกอรี่ ทั้งหลายทั้งแหล่ ไขมันจากการผัดทอด งั้นช่วยช่วยเลี่ยงเลยนะคะ ไขมันทรานที่จะทำให้เข้าไปเกิดการอักเสบในร่างกายเพิ่มขึ้น งดพวก processed food ด้วยไม่ใช่แค่ processed meat อย่างเดียว เมื่อกี้ข้อแรกมันคือ processed meat อันนี้ processed food ก็คืออาหารที่มันอยู่ในกล่องเก็บไว้ได้นานๆ เข้าร้านสะดวกซื้อมาซื้อแล้วมาเวฟอะไรพวกนี้ค่ะ ไม่เอากินอาหารที่สดใหม่ พวกนั้นเป็นอาหารที่แปรรูปมา อ่า ก็คืองดอาหารที่อยู่ในถุงถุงมีโซเดียมสูงสูง อ่า โซเดียมคือเกลือ มีเกลือสูงสูง อ่ะ ก็บวมน้ำนะคะ เพราะเราข้อบวมอยู่แล้ว ปวดบวมแดงร้อนอยู่แล้ว คุณยังไปกินเกลือเค็มๆในอาหารที่บรรจุตามกระป๋องต่างๆ มันก็จะยิ่งดูดน้ำเข้าข้อ ก็ยิ่งปวดบวมอักเสบเพิ่มขึ้น แล้วก็งดน้ำตาลและแป้งขัดขาว นี่หมอพูดทุกคลิป เพราะว่าน้ำตาลพวกนี้หรือแป้งขัดขาวที่นาทีเดียวก็เปลี่ยนเป็นน้ำตาลแล้ว แป้งขัดขาวอะไรคะ สปาเกตตี้ มักกะโรนี เอ่อ ทั้งหลายทั้งแหล่ คุกกี้ เค้ก ครัวซอง โดนัท พวกนี้ค่ะ ย่อยอะไมเลสในปากหนึ่งนาทีก็กลายเป็นน้ำตาล น้ำตาลทำลายภูมิคุ้มกันเราอย่างมาก อ่า ทำลายระบบภูมิคุ้มกัน โรครูมาตอยด์เป็นโรคภูมิคุ้มกัน คุณต้องเลี่ยงน้ำตาลและแป้งขัดขาวเลยนะคะ งั้นเนี่ยคือทั้งหมดที่ต้องเลี่ยง และอะไรที่ต้องกินล่ะ เมื่อกี้ไปฟังที่ต้องเลี่ยงนะ อะไรมั้งนะ เอ่อ processed meat นมวัวและผลิตภัณฑ์จากวัว งดไขมันทราน งด processed food งดน้ำตาลและแป้งขัดขาวนี่ควรต้องเลี่ยง ส่วนที่ควรต้องกินคือกินพวกที่ high fiber คุณเป็นรูมาตอยด์อยู่ฉันต้องกินอะไร งดพวกเมื่อกี้ และกินอะไร กินกลุ่มพวกไฟเบอร์สูงๆ ผักผลไม้กินเลยค่ะ whole grain ข้าวโอ๊ตธัญพืชทั้งเต็มเมล็ดไม่ได้มาแปรรูปนะ กินเลยค่ะ กินได้เลยถั่วต้มถั่ว เอ่อ ถั่วพวก nut nut ก็ได้เป็นถั่วเปลือกแข็ง หรือ legume พวกถั่วต้มต่างๆ ถั่วเหลืองถั่วเขียวถั่วดำถั่วแดงเอามาต้ม หรือจะเป็นถั่วแอลมอนด์ถั่วพิสตาชิโอ ถั่ววอลนัท อ่า แต่พวกถั่วเปลือกแข็งก็อย่ากินเกินหนึ่งฝ่ามือ หนึ่งฝ่ามืออย่างนี้นะคะ อันนี้ค่ะ หาพวกนี้มาทานเลย พวก high fiber ต่างๆ อ่า แล้วก็ทานอาหารกลุ่มโอเมก้าสามเยอะๆ เพราะว่ามันเป็นไขมันดี จะลดการอักเสบมาก ถ้าฟังคลิปเรื่องโอเมก้าสามของหมอจะพบว่าโอเมก้าสามช่วยลดการอักเสบในร่างกาย คุณต้องหามาทานค่ะ flaxseed chia seed วอลนัท ถั่วและญี่ปุ่น งาขี้ม้อน หรือจะเป็นน้ำมันปลา ถ้าคุณไม่ได้เป็นกลุ่มวีแกน กินน้ำมันปลาโอเมก้าสามก็ได้ พวกนี้ค่ะจะลดการอักเสบในร่างกายนะคะ แล้วก็อีกอีกอาหารอีกชนิดหนึ่งก็คือกลุ่ม citrus fruit fruit คือ ผลไม้ที่เป็นรสเปรี้ยว citrus fruit น่ะก็คือพวกกลุ่มที่มีวิตามินซีสูงๆอะไรบ้างคะองุ่นส้มกีวีเสาวรสมะขามป้อมพวกนี้กระตุ้นภูมิอย่างดีหามากินเลยพ่อแม่ฉันเป็นรูมาตอยให้กินเลยค่ะกลุ่มอาหารวิตามินซีสูงๆกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งก็คือทานกลุ่มพวก กลุ่มเบอร์รี่ เขาบอกว่าเป็น red fruit red fruit นี่เขาบอกว่าจะ powerful antioxidant antioxidant อย่างแรง คุณต้องลดการอักเสบในร่างกายกินเลยค่ะ raspberry blueberry strawberry พวกนี้จะช่วยมากนะคะอีกอันนึงที่แนะนำให้คนไข้รูมาตอยด์กินคือขิง ขิงจะเป็นน้ำขิงแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้หรือจะขิงเอามาต้มเองชงกินอะไรก็ได้ ขิงค่ะมันมีสาร gingerol ลดการอักเสบในร่างกายได้ดีมาก อีกอันนึงคือมะรุมมะรุมอย่าลืมทานเลยค่ะจะเป็นมะรุมผงหมอเคยทำคลิปไปแล้วหรือจะเป็นมะรุมกินใบมะรุมจิ้มน้ำพริกกินไปเลย เพราะว่าพวกนี้จะเป็นตัวปรับฮอร์โมนปรับสมดุลในร่างกายได้ดีมากมะรุมนี่มีสาร antioxidant สูงมีประโยชน์มากๆอ่ะว่าว่าง่ายๆว่ามากๆเลยอ่ะ กระตุ้นภูมิได้ดีมากๆทานมะรุม อีกอันนึงทานขมิ้นชัน ขมิ้นชันนี่มีการศึกษามากกว่าหมื่นการศึกษาเลยว่าลดการอักเสบในร่างกายได้ชัดเจนมาก ขมิ้นชันสารโคโคมินในขมิ้น จะดูดซึมได้ดีอย่าลืมใส่พริกไทยดำหรือกินกับอาหารมันๆก็ได้ค่ะพวกพวกเพื่อกินอาหารไปแล้วกินขมิ้นด้วยมันจะมี การดูดซึมได้ดีมากเพราะมันมีน้ำมัน ในสารอาหารหรือใส่พริกไทยดำไปเลยเยอะๆนิดเดียวก็ทำให้ดูดซึมขมิ้นดีเพิ่มขึ้นเป็นหลายเท่านะคะ ต่อไปอีกอันนึงคือชาเขียวชาเขียวมีสาร โพลีฟีนอลเยอะมีสาร อี จี ซี จี พวกนี้จะลดการอักเสบในร่างกายพวกนี้หมอทำคลิปไปหมดแล้วค่ะอยากฟังคีเลยค่ะชาเขียวกับหมอปุ้มก็ขึ้นแล้วขมิ้นชันกับหมอปุ้มก็ขึ้นแล้วมาฟังประโยชน์ในแต่ละข้อมารุมกับหมอปุ้มอ่ะก็ขึ้นมาแล้วคีใน YouTube ก็ได้ค่ะเข้าหาง่ายจะได้ย้อนฟังกันได้แต่นี่หมอมาพูดเพื่อโรครูมาตอยด์เลยว่าคุณควรหาอะไรกินหาชาเขียวกินหาขมิ้นชันกินหามารุมกินหาขิงกินหาผลไม้ตระกูลเบอร์รี่กินทานผลไม้รสเปรี้ยวๆ citrus fruit อย่างเงี้ยค่ะทานพวก high fiber หากลุ่มโอเมก้าสามทานคือหมอสรุปมาให้และที่จริงอาจจะจำเป็นอีกนะคืออาจจะอาหารเสริมของพวกรูมาตอยด์อาจจะเสริมต้องหาเสริมพวกแมกนีเซียมพวกนี้ค่ะเขาบอกว่าคนที่มีการอักเสบในร่างกายพวกนี้จะต่ำลงเจาะเลือดแล้วเช็คต่ำลงอย่างรวดเร็วเลยนะ พวกแมกนีเซียมพวกซีลีเนียมพวก zinc พวกนี้มันอาจจะหากินยากอาจต้องหาอาหารเสริมทานเพราะว่าเราเป็นอยู่แล้ว ระดับเลเวลของพวกนี้มันจะต่ำลงเร็วนะคะ เขามีการศึกษานะว่าให้กินอาหารแบบกลุ่ม Mediterranean Diet คือพวก High Fiber พืชผักผลไม้เยอะๆ พวกนี้เขาให้กลุ่มคนไข้รูมาตอยด์กินแค่สอง week เองนะ คือสองอาทิตย์ เขาพบว่า ภาวะ joint pain คือปวดข้อ กับภาวะ stiffness คือการตึงของข้อลดลงอย่างมี significant คืออย่างชัดเจนเลยแค่ สอง อาทิตย์นะ ให้กินอาหาร Mediterranean diet คือพวกไฟเบอร์ต่างๆลดที่หมอพูดเมื่อกี้ พวกพวกเนื้อนมอะไรต่างๆ เมื่อกี้ที่หมอพูดไปนะคะ แล้วก็มากินพวก Mediterranean diet จะช่วยมากๆ ที่ช่วยอีกข้อหนึ่งก็คือการทำ ไอ เอฟ การทำ ไอ เอฟ นี่จะ ที่ได้รางวัลโนเบลของดรโยชิโนริโอซุมิในปี สองศูนย์หนึ่งหก อ่ะ อืม นะคะ เขาบอกไว้เลยนะว่าคือมันมีการซ่อมแซมเซลล์ recycle recycling เซลล์อะไรประมาณนี้ เซลล์คุณก็จะ แข็งแรงดีขึ้น เซลล์ที่เก่าแก่เป็นอักเสบก็ตายไปแล้วเอาวัตถุดิบที่ยังดีมาสร้างเป็นเซลล์ใหม่ อ่าก็คือการให้เกิดภาวะ autophagy ที่ได้รางวัลโนเบลอาจจะต้องทำ ไอ เอฟ เกิน สิบแปด ชั่วโมง ไปฟังคลิปย้อนหลังเรื่อง ไอ เอฟ ของหมอนะคะ ถ้าอธิบายในคลิปนี้จะยาวไป อ่าซึ่งหมอแนะนำเลยค่ะ คนไข้รูมาตอยด์ทำตามนี้เลยอ่าตั้งแต่ที่หมอพูดมาเมื่อกี้ออกกำลังออกกำลังกายไม่กินอะไรทำอะไร แล้วก็ย้อนไล่ฟังคลิปต่างๆของหมอจะได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วจะได้หยุดยาได้ แต่ตอนที่ยังเป็นปวดมากอยู่ก็กินนะคะ กินยาทางการแพทย์ไปแล้วปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเซลล์เราเกิดตายเกิดตายทุกๆวัน สร้างใหม่ขึ้นเรื่อยๆ คุณได้สารอาหารใหม่ๆ อาหารที่คุณกินเข้าไป ก็กลายเป็นเลือดคุณ กลายเป็นตัวสร้างเซลล์ใหม่ของคุณ เซลล์ใหม่คุณผ่านไปสามเดือน เฮ้ยทำไมมันดีขึ้น ยาทางการแพทย์ลดลงได้ลดลงได้ ก็ happy นะคะ หมอก็อยากจะแนะนำให้กำลังใจคนไข้รูมาตอยด์ว่าไม่ได้สิ้นหวังค่ะ คุณจะดีขึ้นได้เลยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตามนี้เหมือนที่หมอพูดมาในแต่ละข้อนะคะ ขนาดอาหาร Mediterranean diet ยังแค่กินแค่สองอาทิตย์ ยังช่วยมากมายเลย ใช่ไหมงั้นทานเลยค่ะ ปรับตามที่หมอพูดนะคะ ก็ไปไล่ฟังคลิปต่างๆ ที่หมอบอกไปคีย์ฟังดูจะได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้ นะคะ ก็ฝากไว้ค่ะ เป็นกำลังใจให้คนไข้ที่เป็นรูมาตอยด์นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ แบ่งปันให้เพื่อนๆคนอื่นๆด้วย เขาจะได้รู้ว่าจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมยังไงค่ะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ